คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า
เรื่องราวในวันนี้นั้น จะเป็นประสบการณ์หลอนๆจากกระทู้พันทิปที่สมาชิกท่านหนึ่งได้นำมาแชร์ประสบการณ์กันเอาไว้ โดยเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่า แกกับพี่สาวและแม่นั้นได้ไปเที่ยวที่ประเทศกัมพูชากัน และก็เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ได้เคยมาเที่ยวที่นี่ด้วย แกได้จองห้องพักไว้ที่พนมเปญ และได้เดินทางมาถึงที่โรงแรมประมาณ1 ทุ่ม ก็เข้าห้องพักทันที โดยพักกันอยู่3 คน โรงแรมนี้นั้นดูสวยทันสมัยมากๆ แกกับแม่ก็นอนหลับกันสบาย มีแค่พี่สาวของแกที่นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกว่าเหมือนมีใครกำลังจ้องแกอยู่ตลอดเวลา แกบอกว่าพี่สาวของแกนั้นเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ เป็นคนชอบฝัน และก็ฝันแม่นมาก แม่นจนน่ากลัวเลยนะครับ และหลายเหตุการณ์ที่พี่สาวของแกได้ฝัน แล้วก็เกิดเหตุขึ้นจริงๆ พอตื่นเช้ามานั้น พี่สาวของแกก็ได้เล่าให้แกกับแม่ฟังว่า นอนไม่หลับเลยทั้งคืน เพราะเหมือนมีคนจ้องอยู่ตลอดเวลา บริเวณตู้เสื้อผ้า แต่แกกับแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จึงพากันคิดว่าเพราะนอนแปลกที่ก็เลยคิดมากไปเอง และแกกับแม่และพี่สาวก็ได้เที่ยวอยู่ที่นี่ประมาณ4 วัน ก็กลับมาที่ประเทศไทยนะครับ มาถึงประเทศไทยประมาณ3 ทุ่มได้ พอกลับมาถึงบ้านนั้น ก็ต่างแยกย้ายกันไปพัก ซึ่งแกบอกว่าอยู่บ้านใครบ้านมัน แต่ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ แล้วประมาณตี 3กว่าๆนั้น ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แกเห็นว่าเป็นเบอร์ของพี่สาวของแก แกก็เลยรับสาย พี่สาวของแกก็เล่าด้วยน้ำเสียงสั่นๆ และเหมือนตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ โดยพี่สาวของแกนั้นได้เล่าว่า ตอนมาถึงบ้านนั้นก็หลับไปเลย เพราะเพลียจากการเดินทาง จนมาถึงช่วงประมาณตี 2พี่สาวแกรู้สึกแสบตา เหมือนว่าไฟในห้องของแกนั้นเปิดอยู่ ด้วยความง่วงจึงลืมตาแทบจะไม่ขึ้น และก็อยากรู้ว่าใครเปิดไฟในห้อง พี่สาวของแกก็ได้พยายามลืมตาขึ้น แต่พอลืมตาขึ้นมาแล้วนั้น ภายในห้องกลับมีแต่ความมืด มีเพียงแสงที่เล็ดลอดเข้ามาจากข้างนอก พอให้เห็นภายในห้อง พี่สาวของแกรู้สึกแปลกใจ และมั่นใจว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น แต่ด้วยความที่ง่วงและเหนื่อยด้วย จึงทำให้นอนหลับต่อ แต่หลับไปได้ประมาณ10 นาที ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคน เดินมาจากทางประตู เข้ามาภายในห้องนอนอย่างชัดเจน ทีแรกนั้นแกคิดว่าอาจจะเป็นสามี เพราะปกติแล้วสามีของพี่สาวแกนั้นกลับบ้านไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว พี่สาวของแกก็พยายามลืมตาขึ้นมาดู แต่ก็อยู่ในอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ แล้วพี่สาวของแกก็ได้เห็นผู้ชายลักษณะรูปร่างสูงใหญ่ ทรงผมคล้ายทหาร แต่หน้าเห็นไม่ค่อยชัด มายืนอยู่ตรงปลายเตียงของแก อยู่ๆนั้นก็กระโดดขึ้นคล่อมพี่สาวของแก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เร็วมากๆ อยู่ดีๆนั้น แขนขาของพี่สาวแกก็ไม่มีแรงไปเฉยๆ จะอ้าปากก็ยังทำไม่ได้ เหมือนมีอำนาจบางอย่างสะกดอยู่ ได้แต่นอนนิ่งๆ ระหว่างผู้ชายคนนี้คล่อมตัวพี่สาวของแกอยู่นั้น ก็ตบที่หัวของพี่สาวแกอย่างแรง ตบไปตบมาเป็น10 ที และก็แรงขึ้นเรื่อยๆ จนพี่สาวของแกทนไม่ไหว เหมือนเขาจะเอาให้ตายเลย พี่สาวของแกจึงดิ้น จึงทำให้แขนขามีแรงขึ้นมาหน่อย จึงผลักผู้ชายคนนั้นออกไปจากล่างแบบสุดแรง แต่กลับพบแต่ความว่างเปล่า ไม่สัมผัสโดนอะไรเลย พี่สาวของแกรู้สึกตกใจมาก และสับสนมากด้วยว่ามันคืออะไรกันแน่ จะว่าฝันก็ไม่ใช่ เพราะแกรู้สึกเจ็บที่ศีรษะจริงๆ แล้วสักพักพี่สาวของแกก็พลอยหลับไปต่อ ได้ประมาณ20 นาที ผู้ชายคนนี้ก็กลับมาอีกครั้ง มารอบนี้แรงกว่าเดิม จับหัวพี่สาวของแกได้ก็เหวี่ยงไปมา จนรู้สึกว่าตัวลอยขึ้นจากเตียงด้วย พี่สาวของแกรู้สึกเหมือนไม่ไหวแล้ว และเหมือนกำลังจะตาย และคิดในใจว่าต้องเป็นผีแน่ๆ แล้วผีตนนี้โกรธแค้นอะไรนักหนา ถึงมาทำแบบนี้ พี่ของแกได้แต่คิดในใจ เพราะเหมือนจะอ้าปากก็อ้าไม่ขึ้น แต่ผีเขมรตนนั้นก็เหมือนจะรู้ความคิดของพี่สาวแก จึงตอบกลับมาเป็นภาษาเขมร แต่พี่สาวของแกนั้นแปลไม่ได้ แต่รู้ว่าเป็นภาษาเขมร และวิญญาณตนนั้นตอนที่พูดกลับไม่ได้ขยับปากเลย แต่น้ำเสียงน่ากลัวเหมือนโกรธแค้นกันมา ในใจพี่สาวของแกตอนนั้นจะไม่ไหวแล้ว จึงนึกถึงพระพุทธรูปและพยายามท่องคาถาเท่าที่จำได้ แต่วิญญาณตนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกกลัวแม้แต่น้อยเลย กลับยิ่งเหวี่ยงศีรษะของพี่แกแรงขึ้น สลับกับเหมือนยกตัวของพี่สาวแกขึ้นเหนือเตียง แล้วปล่อยลงมากระแทกกับที่นอน สลับกันอยู่แบบนี้ประมาณ20 นาทีได้ จากที่พี่สาวของแกกลัวมากๆ ก็เปลี่ยนเป็นความโมโหแทน จึงได้ด่าและสาปแช่งไม่ให้ไปผุดไปเกิด สักพักวิญญาณผีตนนั้นก็หายไป พอพี่สาวของแกหลุดออกมาได้แล้วนั้น จึงรีบตั้งสติ แล้ววิ่งไปเปิดไฟในห้อง และก็รู้สึกเจ็บตามตัวมากๆ เจ็บที่ศีรษะเป็นอย่างมาก จึงรีบวิ่งลงไปที่ด้านล่าง ไปหาแม่สามี แล้วเล่าเรื่องที่ผีเข้ามาทำร้ายให้แม่สามีฟัง แม่สามีแกจึงได้เอาพระมาคล้องคอให้ คืนนั้นแทบจะไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว และ2 วันต่อมานั้น พี่สาวของแกก็ฝันเห็นตัวเองไปอยู่ในยุคของเขมรแดง แต่งตัวเหมือนหมอ และมีกระเป๋าใบใหญ่สะพายอยู่ข้างๆ กำลังเดินไปพร้อมๆกับชาวเขมรหลายคน และเห็นคนตายมากมายที่โดนระเบิด เห็นทหารเขมรแดง เห็นคนใกล้ตายกำลังขอความช่วยเหลือให้รักษา แต่อยู่ดีๆนั้น มือของพี่สาวของแกก็โดนไฟลวกทั้งสองข้าง พอตื่นเช้าขึ้นมาก็นึกถึงความฝันนั้น และก็มานั่งดูมือตัวเอง แล้วก็คิดว่ามิน่าล่ะทำไมชาตินี้มือพี่สาวถึงเหี่ยวเหมือนคนอายุ 80 โดยเป็นมาตั้งแต่เกิด พี่สาวแกเพิ่งอายุ 40 แต่มือแกจะเหี่ยวมากๆ และพี่สาวของแกนั้นเกิดในปีพ.ศ. 2518 และช่วงยุคเขมรแดงก็เกิดสงครามช่วงต้นปี 2518 พอดี ซึ่งเป็นสงครามของเขมรแดงพอดี จึงทำให้คิดได้ว่าพี่สาวของแกนั้นเคยเกิดยุคเขมรแดงมาก่อนก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ